มาจ้า วันนี้ป้าจะมาพาชำเม็ดถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ได้มานะ ได้มาสั่งมาจาก Shopee เนาะ เดี๋ยวจะลอง test ก่อนว่า มันงอกดีขนาดไหน แล้วป้าจะชำไว้นะคะ ก็ชำไว้เขาบอกว่าให้ชำไว้ สามถึงสี่ วันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันงอก แตกใบประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบเนี่ย เดี๋ยวป้าจะเอาไป ป้าจะเอาไปลอง ปลูกใส่กระถาง จะปลูกแบบใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเป็นแบบไหน อันนี้ป้าชำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูต่อว่าเป็นยัง
Don't you love when we take our time?
หลังจากที่ปลูกมา เอ่อ ปกติเขาใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ หกสิบถึงหกสิบห้า วันเนาะ นี่ก็ปลูกมา น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ มันเริ่มออกนี่ อืม เริ่มออกเป็นแบบนี้ อ้าว นี่ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครมาช่วยปลูกเนี่ย ใครเนี่ย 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 ห้ามรื้อของแม่นะ นี่จะพามาดูนะ ดูตรงนี้ต้นนี้บ้าง แต่ว่าเม็ดมันยังไม่เต็มนะคะ ยังยังเป็นแบบ ยังไม่ตึงอะ เม็ดมันยังไม่เต็มเต็มที่เลย นี่เม็ดมันยังไม่ค่อยเต็มนะคะ ประมาณนี้เลย ถั่วแระญี่ปุ่น คือป้าไม่ได้ฉีดยาอะไรเนาะ เม็ดมันก็จะเป็นลักษณะว่า สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์บ้างดูใบสิ ใบเป็นแบบนี้ ไอ้ต้นที่มันแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยเจริญเติบโตดีเท่าไหร่นะ ส่วนทางนี้ นี่ข้างนี้ก็ค่อนข้างเจริญเติบโตดีนะคะ กำลังจะออกดอกนี่ ออกดอก ดูเม็ด เอ้ย ดูใบ ใบเป็นรูหมดเลยค่ะ หนอนบ้างอะไรบ้างนะ <laughs> นี่ นี่ เม็ดยังไม่ตึงพอนะคะ ยังรีบๆอยู่คงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะ
Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How
ใครเนี่ย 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 ช่วยป่วน มาแล้วค่ะ ช่วยผู้ช่วยป่วนนะคะ เริ่มมาป่วนแล้วค่ะ <laughs> พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อย่ารื้อต้นไม้แม่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ประมาณนี้เลย ดีใจประมาณนี้ พอแล้วพอแล้วไปทางนู้นเร็ว ทางนู้นเร็วไปทางนู้นเร็ว
Don't you love
พี่รวยเดินเร็ว เดิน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  ดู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 
We don't gotta rush
นี่นะคะ
Gonna rush now.
ก็รอดบ้างไม่รอดบ้างนะคะ
I still show up on time.
ถั่วแระญี่ปุ่นของป้า บ๊ายบาย <laughs> สนุกสนุกสนานไป
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.